สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ เมื่อประมาณ 30-40 ปีที่ผ่านมาทุกท่านจะได้รับการบอกเล่าว่า ถ้าเราปลูกพืชได้ผลผลิตมากๆ เราก็จะมีเงินทองมาก นั่นหมายถึงว่าถ้าเราจะทำนาทำไร่ให้ได้ผลผลิตมากๆนั้น ก็ต้องใช้ปุ๋ยเคมี เหมือนกับวิถีชีวิตที่มีคนมาบอกเราครับว่าให้เราเดินไปบนเส้นทางนี้ แล้วความสำเร็จจะว่าถ้าเราจะทำนาทำไร่ให้ได้ผลผลิตมากๆนั้น ก็ต้องใช้ปุ๋ยเคมี เหมือนกับวิถีชีวิตที่มีคนมาบอกเราครับว่าให้เราเดินไปบนเส้นทางนี้ แล้วความสำเร็จจะรอเราอยู่ที่ปลายทาง แต่รู้สึกไหมครับว่าเรายิ่งเดินทางไปบนเส้นทางนี้นานขึ้นเท่าไหร่ ก็ไม่ถึงปลายทางสักทีครับ ยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้เป็นสินมากขึ้นทุกวันทุกวัน แต่มีพี่น้องเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งครับ เลือกที่จะไม่เดินบนเส้นทางเดิมๆแต่เขาหันไปเดินบนเส้นทางใหม่ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรทุกท่านจะได้ชมชีวิตการทำงาน และการเดินทางของพวกเขาผ่านสารคดีชุดนี้ครับ เส้นทางที่พวกเขาเลือกเดิน เส้นทางเกษตรอินทรีย์ครับ
คุณลุงคะคนแถวนี้เขาปลูกอะไรกันคะ
เขาปลูกข้าวครับ
อ่า
เขาปลูกข้าวเป็นประจำตลอดปี
อืม ค่ะ
แล้วก็ถึงรอบปีก็เก็บเกี่ยวเขา
อืม
แล้วก็ ที่นี่ก็แต่ก่อนนะเขาใส่เคมีหลายได้
อืมเหรอ
ใส่เคมีหลาย
แล้วคุณลุงใช้ด้วยหรือเปล่าคะ
แต่ก่อนปี37นะลุงใส่ยา ฆ่าหญ้าใส่ปุ๋ยเคมี
อืม อ่า
และก็ยาฆ่าแมลงใส่เยอะ
เยอะแค่ไหน
เยอะจนว่า ขาดทุน
ปีหนึ่งเนี่ยเราทำนาได้สักกี่บาทคะ
ปีหนึ่งทำนาได้ประมาณ 5,000 หรือ 6,000 บาท
แล้วค่าปุ๋ยแล้วค่าปุ๋ยค่ายา
โบเกินนี่ ค่าปุ๋ย 5,000 6,000 บางปี
เอา มันก็ไม่เหลือเลยนะ
มันสิเหลืออะไรครับแถมเป็นหนี้เป็นสินอีกนะ
โอ้เยอะไหมคะเป็นหนี้เยอะ
เป็นหนี้เป็นสินเป็นแสน
โอ้โหแล้วเราแก้ปัญหายังไงเนี่ย
มาแก้ปัญหาเลยมาเห็ด เอามูลสัตว์คือขี้งัวขี้อย่างนี้มาเห็ดปุ๋ยเอาแกบดำแกบขาวนี่ละมาเรียนรู้เป็นแน่บ่เป็นแน่วะเนาะมาเรียนแล้วมันได้ผลดีกว่าไปซื้อเคมีเขาได้นี่วะ
ทำยัง อ่า
ก็เลยได้ยินข่าวว่าทางศูนย์ตุ้มโฮมเนาะเขา รับสมาชิกแล้วก็ผมก็ หันเข้าไปร่วมเป็นสมาชิกครับ
วินโกมหัศจรรย์หนึ่งของซุปเปอร์ปุ๋ยอินทรีย์
ปัญหาที่เกิดขึ้นเช่นนี้ต่อเนื่องแทบจะเป็นประจำทุกปี แต่ก็คงจะหนีปัญหาไม่พ้น ดังนั้นเรามาอยู่กับปัญหาปากท้องของเราอย่างมีความสุขดีกว่า นักปราชญ์ท่านก็บอกไว้แล้วว่าไม่มีปัญหาอะไรในโลกที่เราแก้ไม่ได้ ประเทศไทย มีเนื้อที่ทั้งหมด 320,696,887 ไร่ จากการสำรวจของสำนักสำรวจดินและวางแผนการใช้ที่ดิน เพื่อจัดทำแผนที่ดินที่มีปัญหาทั้งประเทศ พบว่าดินที่มีปัญหาหลักส่วนใหญ่เป็นดินที่มีปฏิกิริยาเป็นกรด รองลงมาเป็นพื้นที่ลาดชัน เชิงซ้อน ดินตื้น ดินทราย ดินเปรี้ยวจัด ดินเค็ม และดินอินทรีย์ พื้นที่ภาคการเกษตรมีจำนวนไม่น้อยกว่า62%ของเนื้อที่ทั้งประเทศ ปัญหาเรื่องการผลิตและเสื่อมโทรมของทรัพยากรดินที่ใช้กันมาเนิ่นนาน จึงต้องเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขโดยเร่งด่วนและต่อเนื่อง
เหตุใดเราจึงหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์สูตรสำเร็จวินโก จากส่วนผสมของสารเพิ่มผลผลิตซิลิคอน ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์หมักในอัตราส่วนซากพืช 60% มูลสัตว์ 20% ผสมกับสารเพิ่มผลผลิตซิลิคอนที่มีคุณภาพสูง 20% สามารถจับตรึงปุ๋ย พร้อมสารอลูมินาดึงปุ๋ยให้ยึดติดกับดินออกฤทธิ์ต่อเนื่องได้นาน และข้อสำคัญ ใช้แร่ในการปั้นเม็ดแทนดินดานและดินเหนียว พร้อมผสมกับจุลินทรีย์ชีวภาพน้ำเป็นการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต และทำให้การใช้ปุ๋ยจะน้อยลงเพราะมีธาตุอาหารและจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ จึงทำให้เกิดแร่ธาตุต่างๆมากมายที่เป็นประโยชน์กับการเจริญเติบโตของพืชเศรษฐกิจได้แก่ ไร่นาไร่อ้อยไร่มันสวนปาล์ม สวนยางพารา และพืชผลการเกษตรทั่วประเทศ
เอาไปทดสอบดู ควบคู่กับปุ๋ยเคมีนะฮะแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดอื่นผลปรากฏว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับข้าวจะงามมาทันใจ สมาชิกซึ่งเดิมเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์ทั่วๆไปเนี่ยจะมีความเขียวเนี่ยค่อนข้างล่าช้า แต่ณปัจจุบันเนี่ยทดลองเอาตัวนี้มาเนี่ยก็เขียวเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ไปดูในระยะที่2ระยะที่2ก็คือต้นกำลังเจริญเติบโตพ้นระยะกล้าไปแล้วเนี่ย มีการงาม คงทน ไประยะที่3ระยะออกรวงเนี่ยนะครับรู้สึกว่า รวงและเม็ดเนี่ยนะครับรวงเนี่ยใหญ่พอสมควรทีเดียวนะครับ ในช่วงท้ายสุดก็คือช่วงระยะเก็บเกี่ยวเนี่ยเป็นที่น่าพอใจก็คือเม็ดข้าวสวยใสแล้วก็เต่งดีนะครับ
ครับผมเริ่มใช้ปุ๋ยวินโก ตั้งแต่ลองก้นหลุม ปลูกยางแปลงนี้ 6 เดือนใช้ปุ๋ยวินโก2 ครั้ง การเจริญเติบโตของยาง ดีมาก ปุ๋ยวินโกสุดยอดจริงๆครับ
สำหรับประสบการณ์ที่เกษตรกรได้นำไปใช้ไปแล้วเนี่ยนะฮะ มีเกษตรกรรายหนึ่งนะครับนำไปใช้ประมาณ 25 ไร่ จากที่เคยได้ผลผลิตประมาณ 400 ถึง 500 กิโลต่อไร่เนี่ยปัจจุบันเนี้ยช่วงนาปลังซึ่งเป็นช่วงที่นอกฤดูการผลิตเนี่ย เขาได้ผลผลิตมากขึ้น ได้ประมาณ 800 กิโลต่อ1ไร่นะครับซึ่งเป็นผลผลิตที่เกษตรกรเองพอใจมาก
เกษตรกรผู้ใช้ยิ่งรวย ผลผลิตดี รายได้งาม ความผาสุกย่อมเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า พัฒนาต่อเนื่องถึงประเทศชาติเป็นสุข และร่มเย็นในยุคเศรษฐกิจพอเพียง วินโก มหัศจรรย์หนึ่งของซุปเปอร์ปุ๋ยอินทรีย์ มหัศจรรย์สองของสารเพิ่มผลผลิตซิลิคอน มหัศจรรย์สามของปุ๋ยชนิดน้ำ วินโก เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน ยิ่งใช้ ยิ่งรวย
วินโกวินโกวินโก เพิ่มผลผลิตทั่วไทยพืชพันธุ์เติบโตเร็วไว พวกเราใช้แต่ปุ๋ยวินโก บางมีเทียที่น้อมป้าพยอมก็ใช้วินโก ผู้ใหญ่และท่านกำนันบอกลูกบ้านให้ใช้วินโก นาข้าวให้รวงยาวยาวเมล็ดข้าวขาวเม็ดเต็มเม็ดโต ให้ผลผลิตเท่าตัวให้ผลผลิตเท่าตัวไม่ต้องกลัวว่าจะผอมจะโซ วินโกวินโกวินโก เพิ่มผลผลิตทั่วไทยพืชพันธุ์เติบโตเร็วไว พวกเราใช้แต่ปุ๋ยวินโก มะเขือปลีกอ้อยลำไยพืชทั่วไปก็ใช้วินโก ทุเรียนมะม่วงขนุนตลาดเพิ่มพูนเพราะใช้วินโก สวนปาล์มอีกอย่างพาราผลได้ออกมาคือกำไรก้อนโต ให้ผลผลิตเท่าตัวให้ผลผลิตเท่าตัวไม่ต้องกลัวว่าจะผอมจะโซ